สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เรามาอยู่ในเกมพีวีนะครับ
ครับผม
มาเกณฑ์ไก่สองดอกนะ
ครับ
เพราะเรามีของดีอยู่นะ
ของดีติ๊ดๆครับ
เอาของคุณไม่มีฮะ
ไม่ใช่ครับ
ทำการล่อไก่มาก่อนนะ
เอา เอาก็
ขั้นแรกคือ เอาจิตดวงวิญญาณไปให้ลงศพแล้วมาโจมตี
เอาก็ผมยังไม่ เอาก็ผมยังไม่ซื้อครับ แต่
เฮ้ยรอเฮ้ย
ผมมีฉายาครับแต่
มานี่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  นี่พี่ไปนู้นไปนู้นไปนู้น
ขึ้น มันคือแล้วแซกไอ้แซกไอ้แซก
รอแม่มาข้างบนก่อน พี่ชะลกอุ้ยอุ้ย
ไอ้โง่
อุ้ยมาไปหาที่มาด่ามัน
แสงเขารู้ทำไงโอ้จะรีบไปไหน ไกลรับภัย
ตอนนี้ก็พอตอนนี้บุกเลยนะ
แย่งดีกว่า
ตอนนี้แม่งบุกเลยตอนนี้แม่งบุก
แย่ งดีกว่า
ตัดช็อต นะ
เอ้า
ไก่วิ่งมีตัวแล้วไก่สามเพชร
ไก่สามเพชรมาอีกครับ เร็วๆขบวนสุดมานี่มาข้างบนจะติดทำไมตรงนู้นอ่ะ
ฟังแม่ มันจะได้ขึ้นน้ำไม่ได้ไง
นะ
นี่พี่ดูนี้ด้วยสะพานนะดูให้หน่อย
เดี๋ยวเขาดู
ดูแล้ว เฮ้ย อันเดียวตาย
ไอ้ไฟโอ้ยแสง ตกใจว่ะ
จีเฮดทั้งสองคนเลย อด
แม่ไว้เข้าเลย อ้าวแม่เอาแต่ไว้ไม่ชอบเข้าไปอ่ะ ไปวะไป <laughs> ไปแล้วแซง
เฮ้ยเมื่อกี้สไปเดอร์แมน
อุ้ย
ลบลบลบ ไม่ เย็น อีห่า
โคตรเก่งอ่ะ
ไอสัตว์กดสวิตช์ไม่ทันนี่
<laughs>
แม่งจะเปิดไฟซะหน่อยมันเปิดไฟไม่ทันโคตรมืดเลย
ปั๊บปั๊บปั๊บมาเอ้ยมันอยู่ข้างบนแซงแอบแอบแซงแอบแอบ
หาที่แอบดิเฮ้ย
เดี๋ยวเขาแอบแล้ว
เย่ ไอ้โปอะ
เอ้ยมันเห็นนะแสง
โปเว้ย
เอ้ยมันเห็นได้ไงอ่ะ
เจอโปนะ มันโปอ่ะ แม่งเฮียแท้ไอ้ อย่าไม่เห็นนะไม่เห็น
เออ
ถ้าเห็นนะแม่งโปชัดแหละ
รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยเนี่ยมันเห็นแสง
ไอ้แม่งฟุกวะ หน้า หน้าชัดเลยอะ สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันอุ้ย
สวัสดีครับเราเจอโปรกันแล้วนะครับ เอ้ยเนี่ยไม่ตายด้วยแสง แกโดนระเบิดมันโดนระเบิดแล้วมันไม่ตายเลยเหรอ โห
เฮ้ยด่าแม่งเลย
ถ่ายคลิปดิ
ถ่ายอยู่เนี่ย พี่เกียร์ไหม โชคดี
มันมาแล้วแสง
ขอให้โชคดีพี่
โชคดีกับเรามาก มันมาแล้วอ่ะแสง
เอ้ยมันM7
เฮ้ยมันใช้
นั่นอะ
M7 แสง ฆ่าได้เอ้ยเขาแค่ยศหนึ่งเพชรดีกว่า โอ้ยมันมา
นั่นน่ะไอโปไปแล้วโปไปแล้ว
มันเจาะมาแต่ไกลอะแสงมันโอ้ยเนี่ย
นั่นน่ะ
โอ้โห
รัวโปมองด้วย
อุตส่าห์ตอนแรกเขาฆ่า M7 ได้ โอ้โห
พี่เดี๋ยววิ่งตามแม่ง
แสงโป เมื่อกี้เห็นโป เมื่อกี้เขาเห็น
มองเห็นด้วย
มันฟังกัน มันฟังเนี่ย โอ้คนนี้กูว่าฆ่าได้แสง
ให้มาเลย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 กาเปล่าน้อง ไม่เก็ตไม่น่าจริงว่ะ
แส งเอาจากแกเราข้างหลังเราข้างหลัง เราข้างหลัง
โห
เนี่ย
เนี่ย มันฟันรัว GM ช่วยดูนะครับ ช่วยแบนนะครับมันชื่อกาก คนน่ารักดี นะครับกากคนน่ารักดี น่าคิกขุ
คิว
มาดิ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 
GM ครับแต่เอาแต่ผมขอให้รหัสผมเป็นดอกนะครับ แสง
ไปหลังไม่มัน ที่มันเห็นด้วยนั่นไง
อุ้ยเนี่ย
นั่นน่ะ
สวัสดีครับ อะไรแม่เพื่อนพี่
พอดีเลยอัดคลิปอยู่พอดีเลย ตายมอง
สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
รับ
โอ้ยแสงมันตุ๋ยอะ
เท้าล็อก ตาย
ไปเถอะแสง
เฮ้ยถ้าไม่ออกก็คือโปร ออกไปน่ารักดี